สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ นี่เป็นเกมนัดที่ 27 ของฤดูกาลประจำวันเสาร์ที่ 9 มีนาคม 2019 นั่นเอง เริ่มต้นกันที่ เดปอร์ติโวอาลาเบสเปิดบ้านเสมอกับเอบาไป 1-1 แอตเลติโกมาดริดเฉือนเอาชนะเลกาเนสไปได้ 1-0 บาร์เซโลนาเอาชนะไลโยบาเยกาโนไป 3-1 แล้วก็ปิดท้ายด้วยเกตาเฟ่ครับแซงชนะทางฮุเอสกาไป 2-1 ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดเลยดีกว่าครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ครึ่งตารางบนครับ ตอนนี้อันดับ 1 ยังคงเป็นเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่เก็บไป 63 คะแนน อันดับ 2 เป็นตามีแอตเลติโกมาดริด 56 คะแนน อันดับ 3 เรอัลมาดริดครับ 48 คะแนน แล้วก็อันดับ 4 ร้อนแรงจริงๆครับ ชั่วโมงนี้เกตาเฟ่ครับมีอยู่ 45 คะแนน อันดับ 5 เป็นอาลาเบสครับ 41 คะแนน อันดับ 6 เซบีย่า 37 คะแนน อันดับ 7 เป็นไอคังคาวเบเลนเซีย 36 คะแนน อันดับ 8 เรอัลเบติส 36 คะแนนเช่นกัน อันดับ 9 เป็นเรอัลโซซิดัดมี 35 คะแนนเช่นเดียวกับอันดับ 10 ครับ เอบาก็มี 35 คะแนน มาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างครับ อันดับที่ 11 ตอนนี้เป็นเอสปันยอนมี 34 คะแนน อันดับ 12 แอตเลติกบิลเบามี 34 คะแนนเช่นกันครับ ก็ทั้ง 2 ทีมนี้แต้มเท่ากันนะครับผมทำให้ต้องดู head to head ครับ คือสเปนเขาใช้ head to head เหมือนในอิตาลีเลยนะฮะ แล้วค่อยไปดูประตูได้เสียนะครับผมถ้าในกรณี head to head เท่ากันนะฮะทำให้ตอนนี้เอสปันยอนก็เลยอยู่อันดับที่สูงกว่ามาต่อกันที่อันดับที่ 13 ตอนนี้เป็นเลกาเนส 33 คะแนน อันดับ 14 จิโรนา 31 คะแนน อันดับ 15 เลบันเต้ 30 คะแนน อันดับ 16 บายาโดลิด 26 คะแนน อันดับ 17 เป็นเซลตาบิโก้ 25 คะแนนครับ แล้วก็ 3 อันดับสุดท้ายนะฮะที่ต้องตกชั้นในปีนี้ ตอนนี้อันดับ 18 เป็นเบียริวมี 23 คะแนน อันดับ 19 ลาโยบาเยกาโน 23 คะแนนเช่นกัน แล้วก็อันดับที่ 20 ฮุเอสกาครับมี 22 คะแนน ก็ต้องบอกว่าการลุ้นหนีตกชั้นของลีกลาลิก้าสเปนเนี่ยโอ้โหมันจริงๆครับ เพราะว่าแต้มเนี่ยไม่ทิ้งกันเลยนะครับผมนับตั้งแต่ฮูเอสกาไปจนถึงแบบนู่นนะเอสปันยอนแต้มห่างกันแค่ 12 คะแนนครับและเหลือกันแข่งขันตั้ง 11 แล้วก็ถึง 12 เกมด้วยกันครับก็ต้องบอกว่ายังมีอะไรที่เกิดขึ้นได้เสมอนะครับผมสำหรับการหนีตกชั้นของลีกสเปนในปีนี้ และในส่วนของดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเมสซี่ฮะที่ซัดไป 26 ประตู เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมลาลิก้าสเปนนัดที่ 27 ในวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคมกันดีกว่าฮะ มีด้วยกัน 5 คู่ เซลตาบิโกเปิดบ้านเจอเรอัลเบติส จิโรนาเจอวาเลนเซีย เซบียาพบกับเรอัลโซซิดัด เลบันเต้จะเปิดบ้านเจอกับเบียริวฮะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรอัลบายาโดลิดจะเปิดบ้านพบกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเอง ซึ่งผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงฮะวันอาทิตย์ที่ 10 มีนานี้เราคงจะได้รู้กัน และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่หลังเกมจบ สวัสดีครับ